ทุกครั้งที่คุณเปิดสวิตช์ไฟ พลังงานไฟฟ้าได้เดินทางผ่านระบบนับพันจุด และหนึ่งในจุดสำคัญที่สุดก็คือหม้อแปลงไฟฟ้า หม้อแปลงไฟฟ้าทำหน้าที่แปลงแรงดันไฟฟ้าให้เหมาะกับการใช้งาน และภายในของมันคือน้ำมันหม้อแปลงที่เป็นทั้งฉนวนไฟฟ้าและตัวระบายความร้อน แต่ถ้าน้ำมันเสื่อมสภาพความร้อนสะสมจะเพิ่มขึ้น และความเสี่ยงต่อการลัดวงจรก็สูงขึ้นตามไปด้วย เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาเหล่านี้จึงต้องมีการตรวจสอบคุณภาพน้ำมันหม้อแปลงอย่างสม่ำเสมอ ในกระบวนการตรวจสอบน้ำมันหม้อแปลงเริ่มจากการเก็บตัวอย่างน้ำมัน โดยใช้อุปกรณ์ที่สะอาด ปิดผนึกมิดชิด ป้องกันอากาศและความชื้น ตัวอย่างน้ำมันจะถูกส่งไปยังห้องปฏิบัติการ เพื่อตรวจสอบค่าต่างๆ ที่บอกสภาพภายในของหม้อแปลง สำหรับค่าที่ตรวจเริ่มจากค่า breakdown voltage วัดความสามารถของน้ำมันในการต้านแรงดันไฟฟ้า ถ้าค่าต่ำเกินไป เสี่ยงต่อการลัดวงจร ค่าต่อมาเรียกว่า moisture content ค่าความชื้น น้ำเป็นศัตรูของฉนวน ถ้ามีมากเกิน จะเร่งการเสื่อมสภาพ ค่า acidity and interfacial tension วัดความเป็นกรดของน้ำมันหม้อแปลง ซึ่งมักจะเกิดขึ้นจากความร้อนและการทำปฏิกิริยากับอากาศ และวัดความเสื่อมของน้ำมัน โดยวัดจากแรงตึงผิวของน้ำมันกับน้ำ ค่า Furan compound คือสารประกอบที่เกิดจากความเสื่อมสภาพของกระดาษฉนวน แล้วปนเปื้อนกับน้ำมันหม้อแปลง ชี้อายุการใช้งานของหม้อแปลงได้โดยตรง ผลการตรวจสอบเหล่านี้จะถูกนำไปใช้ในการวางแผนบำรุงรักษา ช่วยให้รู้ว่าควรซ่อมแซม เปลี่ยนน้ำมัน หรือแก้ไขก่อนที่จะเกิดเหตุร้ายแรง น้ำมันหม้อแปลง อาจดูเหมือนของเหลวธรรมดา แต่มันคือด่านแรกของความปลอดภัยในระบบพลังงาน และการดูแลมันอย่างถูกต้อง ก็คือการปกป้องอนาคตของไฟฟ้าทั้งระบบ และหากคุณกำลังมองหาน้ำมันหม้อแปลงไฟฟ้าคุณภาพสูง บริษัทอุมังบอร์ด บี เค เค จำกัดของเรา นำเข้าและจำหน่ายน้ำมันหม้อแปลงไฟฟ้าคุณภาพสูง มีจำหน่ายทั้งแบบมาตรฐาน ไอ อี ซี สองเก้าหก และ ไอ อี ซี หกศูนย์สองเก้าหก สำหรับหม้อแปลงไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และการไฟฟ้านครหลวง แยกเป็นสองแบบคือ แบบถังบรรจุ สองร้อยสิบ ลิตร และแบบแท้งบรรจุ Flexi Bag ความจุ สองหมื่นสี่พัน ลิตร ท่านที่สนใจสามารถโทรสอบถามได้ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก สาม ศูนย์ สาม สอง สอง ศูนย์ ไลน์ แอด อูมัง บี เค เค Facebook อูมัง บี เค เค หรือดูรายละเอียดที่ อูมัง บี เค เค ดอท คอม ค่ะ